สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม พศ 2563 นะคะ ก็ วันนี้เป็นวันเสาร์ก็เป็นวันหยุดสำหรับหลาย ๆ ท่าน แต่หลาย ๆ ท่านก็อาจจะยังต้องทำงานอยู่นะคะ อาจารย์ก็ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจดีๆ ที่คอมเมนต์มาใต้ YouTube นะคะ อาจารย์ว่างเมื่อไหร่นะคะ จะรีบตอบทันที และก็มีสมาชิกหลายท่านเลยค่ะ ที่ทักไลน์หาอาจารย์ขอเข้าร่วมกลุ่มนะคะ ก็เข้าได้ฟรีเช่นกันนะคะ สามารถแอดไลน์มาตาม ID ข้างล่างนี้ค่ะ แจ้งกับทีมงานค่ะว่ามาจากรายการฮานอยพารวยนะคะ อาจารย์ก็จะนำเข้ากลุ่ม ฟรีเลยนะคะ ก็ไปพบกับดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงของอาจารย์ท่านอื่นในสถาบันของเราด้วยนะคะ ก็ดาวเด่น 6 ดวงเช่นเดิมค่ะ อาจารย์ได้นำมาจากท่านอาจารย์ยานะคะ เป็นเจ้าของสถาบันของเรานั่นเอง ท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงนะคะ ท่านใดที่อยากจะมาเรียนก็สามารถโทรมาสอบถามได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ วันที่ 18 นี้นะคะ ซึ่งทางมูลนิธิสถาบันของเรานะคะ ก็ได้เป็นเจ้าภาพนะคะ ทอดกฐินท่านใดที่อยากต่อยอดบุญร่วมกัน สามารถร่วมบุญกันได้นะคะ ก็โทรมาสอบถามกันได้เลยตามเบอร์ข้างล่างนี้ที่วัดบ้านพาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ขอให้ทุกท่านก็เฮงๆรับโชคแล้วก็ลอง เขาเรียกว่าต่อยอดบุญร่วมกันได้นะคะ แล้วก็มาพบกับดาวเด่น 6 ดวง เช่นเดิมกันเลยนะคะ ดาวเด่นดวงแรกนะคะ ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมค่ะ คือดาว3นะคะ หรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งสมโนแห่งฤกษ์และยังเป็นจุลจักรเกาะอยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว 5 นะคะ หรือดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว 5 ค่ะ ดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปนะคะ คือดาว 7 ค่ะ ดาว 7 หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวที่ 4 นะคะ คือดาว 1 ค่ะ ดาว 1 หรือดาวอาทิตย์นะคะ อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 2 หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวที่ 5 นะคะ คือดาว 6 ค่ะ ดาว 6 หรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งมหัทธโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 5 มีดาว 1 หรือดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายค่ะคือดาว 2 ดาว 2 หรือดาวจันทร์นะคะอยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่ 1 มีดาว 2 หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางเช่นกันนะคะก็วันนี้อาจารย์แอ้ คัดออกมา 4 ดวงเช่นเดิมค่ะดวงแรกค่ะคือ 7 ค่ะ 2 นะคะ 7 2 3 6 ค่ะ วันนี้ดวงเดียวที่อาจารย์แอ้ชอบคือ 2 ค่ะ วันนี้ให้ทุกท่านติดเบิ้ลไว้ด้วยนะคะวันนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะมาเบิ้ลก็ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้งนะคะสามารถจับคู่ 2 คู่ 3 ได้ดาวเด่นประจำวันใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะอาจารย์แอ้จับคู่ไว้เป็นแนวทางไว้ให้นะคะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคจับเลขไหนก็ปังเลขนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ